ลูกบอกว่าอยากกินข้าวหน้าปลาซาบะ อ่ะ มาแม่จัดให้ ไปสอยปลาซาบะแช่แข็งมาจากแมคโคร ถุงนี้ซื้อมา สองร้อยห้า บาท มี สิบ ชิ้นแบ่งปลาซาบะออกมาจำนวนตามต้องการ
แบ่ง
ส่วนที่ยังไม่ใช้งานให้เก็บแช่ช่องฟรีซไว้ ส่วนที่จะใช้งานให้เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาข้ามคืน เพื่อให้น้ำแข็งละลาย เมื่อน้ำแข็งละลายแล้วใช้มีดบั้งหนังปลาแบบนี้ นำน้ำมันพืชใส่กระทะเล็กน้อย ตั้งไฟให้พอร้อน เอาด้านที่เป็นหนังปลานาบกับกระทะ มันดิ้นเนาะ ใช้ไฟกลางค่ะ นาบหนังปลากับกระทะเป็นเวลา สาม นาที โรยเกลือบนเนื้อปลาเล็กน้อย เมื่อครบ สาม นาทีพลิกกลับด้าน โรยเกลือบนหนังปลาเล็กน้อย ใช้ไฟกลางให้ความร้อนต่ออีกประมาณ สาม นาทีเดี๋ยวป้าจะใส่ซอสเทริยากิลงไปนะคะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นซอสเทริยากิของ Aro เหมือนเดิม ซอสตัวนี้รสชาติเขาจะออกหวานๆนำเด้อ เด็กๆชอบ ซื้อมาขวดลิตรหนึ่งนี่ใช้งานได้ยาวๆหลากหลายเมนูเลยค่ะ ราดซอสเทริยากิลงไปบนหนังปลาประมาณ สิบ กรัมกะกะเอาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบ ราดเสร็จแล้วพลิกกลับด้าน ราดซอสบนเนื้อปลาอีกประมาณ สิบ กรัม ให้ความร้อนสักครู่จนกระทั่งตัวซอสข้นหนืดขึ้น ตักวางบนข้าวเทซอสที่เหลืออยู่ในกระทะลงไปโรยงาขาวคั่วต้นหอมซอย วางผักต่างๆตามชอบ